สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาอีกแล้วกับช่อง Vester Studio กันเช่นเคยครับในวันนี้เราจะมาต่อกันกับซีรีส์เรื่อง Penny Dreadful ใน EP ที่ 4 กันครับแต่ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้นพวกเราอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราท่านแรกคุณพุทธิตาได้ donate มา100 บาทครับท่านที่ 2 คุณกุศะได้ donate มา100 บาทครับท่านที่ 3 คุณกรวิกาได้ donate มา50 บาทครับท่านที่ 4 คุณใหม่ได้ donate มา20 บาทครับและท่านสุดท้ายคุณสรัญญาได้ donate มา30 บาทครับผมและทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่เป็นดังกำลังใจและพลังงานหลักให้กับพวกเราที่ทำให้พวกเรายังคงมีกำลังใจในการทำคลิปทุกๆวันต่อไปครับพวกเราต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งครับและไม่รอช้าเราไปรับชมรับฟัง EP นี้กันเลยครับ EP ที่ 4 Evil Spirits in Heavenly Places เหล่าวิญญาณร้ายในสวงสวรรค์ใน EP นี้ภาพก็ได้ตัดมาในช่วงเวลาปัจจุบันมันก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังพร้อมหน้าและฟังเรื่องที่วาเนซ่ากำลังเล่าถึงอดีตของเขาเธอกล่าวว่านั่นมันเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้ยินภาษานั้นซึ่งภาษาที่ว่ามันก็คือภาษา Verbis Diablo ข้อมูลเดียวที่พวกเขามีเกี่ยวกับศัตรูในตอนนี้คือแค่รู้ว่าพวกมันใช้มนต์ดำแต่วาเนซ่าเธอรู้ดีถึงเป้าหมายของพวกมันคือพวกมันจะคอยรับใช้จอมปีศาจคอยทำตามคำสั่งเขาเพื่อประโยชน์ส่วนตนแต่มันก็คงทำให้พวกเขายังคงมืดบอดครับข้อมูลแค่นี้ก็ทำให้พวกเขายังไม่รู้จักแม่มดมากพอหรอกครับดังนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในตอนนี้คือการนั่งแกะรหัสหรือสิ่งของต่างๆที่จดบันทึกภาษา Verbis Diablo ที่ได้ขโมยมาจากพิพิธภัณฑ์อังกฤษนี่มันจึงตกเป็นหน้าที่ของคุณลายทุกๆคนจึงมารวมนั่งล้อมโต๊ะนี้ไว้ลายกล่าวว่าการแกะรหัสในครั้งนี้มันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดซึ่งปัญหาหลักๆของมันไม่ใช่อยู่ที่ตัวภาษาที่บางทีมันจะสลักเป็นหลายๆภาษารวมกันแต่สิ่งที่มันยากนั่นก็คือเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าแต่ละชิ้นส่วนนั้นมันจะมีความเชื่อมโยงกันโดยที่เราไม่รู้ว่าอันไหนต้นอันไหนปลายในจุดๆนี้ต้องขอบอกเลยว่าลายค่อนข้างเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมเลยทีเดียวแค่เพียงตอนเริ่มต้นลายก็สามารถตีความสิ่งที่บันทึกได้ถึงองค์การของจอมปีศาจสาเหตุที่มันได้มาทรงในตัวของบาทหลวงเพราะพวกมันต้องการเผยแพร่อัตชีวประวัติของมันโดยผ่านบาทหลวงผู้ที่เป็นร่างทรงทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อต้องการที่จะเผยแพร่อัตชีวประวัติหรือความเป็นมาของมันถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำไว้กับมันแต่การแกะจารึกในครั้งนี้ก็ยังคงต้องใช้เวลาต่อไปทางด้านคุณหมอวิกเตอร์เขาจำเป็นที่จะต้องขอตัวกลับไปก่อนเนื่องด้วยภาระส่วนตัวของเขาที่ยังคงหนักอึ้งแต่ก่อนที่จะกลับไปวิกเตอร์ได้ขอกับวาเนซ่าว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าพรุ่งนี้จะไปธุระกับผมสักครู่แค่ไปเป็นเพื่อนผมเท่านั้นแหละทางด้านวาเนซ่าก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรครับเนื่องจากเธอในตอนนี้ก็ค่อนข้างสนิทกับคุณหมอวิกเตอร์แล้วนั่นจึงถือว่าเป็นการตกลงไปด้วยกันเมื่อคุณหมอวิกเตอร์ได้ออกจากคฤหาสน์เป็นที่เรียบร้อยวาเนซ่าก็ได้สังเกตสิ่งที่ผิดปกติอะไรบางอย่างมันก็คือเซมบินกำลังนั่งเฝ้าอะไรบางอย่างวาเนซ่าจึงไม่พลาดที่จะถามเซมบินว่าเขานั่งทำอะไรอยู่คำตอบที่ได้ก็อย่างที่เรารู้ครับเซมบินก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ฟังเรื่องราวก่อนหน้านี้มันถือเป็นสิ่งที่เซมบินกลัวและหวาดระแวงกับมันมากซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นท่าทีของเซมบินเป็นขนาดนี้มาก่อนต้องบอกเลยว่า sense ของเซมบินก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับเมื่อภาพได้ตัดออกมานอกคฤหาสน์กล้องก็ได้ฉายเข้ามาในตึกตรงข้ามมันก็คือลูกน้องคนหนึ่งของมาดามกาลีที่เธอมักจะเรียกคนนี้ว่าลูกทางด้านสารวัตรรัสก็ได้มาถึงยังสถานที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมก่อนหน้านี้ที่ได้เกิดขึ้นบนรถไฟใต้ดิน ซึ่งก็คือศพของหญิงชายที่ได้ถูกปาดคอตายอย่างน่าสยดสยองสารวัตรรัสมองออกได้ดีว่าแผลที่เกิดจากการฆาตกรรมครั้งนี้มันราวกับฝีมือของศัลยแพทย์การตัดนั้นแม่นยำเฉียบคมแถมฆาตกรคนนี้ยังเอาตัวเด็กของแม่ลูกโดยที่ตัวของเด็กตัวน้อยไม่ได้ร้องให้คนเห็นเลยสักแอะแม้ว่าลูกน้องของเขาจะพยายามคาดเดาว่าเขาคงจะฆ่าเด็กตั้งแต่อยู่ในขบวนแต่เหตุผลของสารวัตรก็น่าเชื่อถือยิ่งกว่าเพราะถ้าเกิดว่าเด็กตายเขาจะเอาตัวเด็กไปทำไมซึ่งมันก็น่าจะสมเหตุสมผลกับฆาตกรทั่วไปครับและสิ่งที่เขามั่นใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์การฆาตกรรมในครั้งนี้เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่มารีเนอร์หรือเหตุการณ์การฆาตกรรมแม่ลูกก่อนหน้านี้เพราะการฆาตกรรมที่โรงแรมมารีเนอร์นั้นค่อนข้างมีความอุกอาจและไม่ได้เป็นการฆ่าอย่างเนียบๆแบบครั้งนี้สิ่งที่แสดงให้เราเห็นว่าสารวัตรคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนคือเขายังสามารถเดาได้ว่ามันเป็นการฆาตกรรมของผู้ที่ใช้เวทมนต์ถึงแม้ลูกน้องของเขาอาจจะเชื่อว่าเป็นเรื่องงมงายแต่สารวัตรรัสนั้นเชื่ออย่างเต็มอกเต็มใจภาพได้ตัดมายังร้านหุ่นขี้ผึ้งของครอบครัวพัตนี่ในระหว่างที่คาลิบาลทำงานอย่างแข็งขันจู่ๆลูกสาวของครอบครัวพัตนี่ก็เข้ามาทางด้านคาลิบาลที่รู้ว่าลาวิเนียนั้นเธอคือคนตาบอดเขาจึงพยายามอยู่เงียบๆเพื่อไม่ให้ลาวิเนียรู้ตัวว่าเขาก็อยู่ในห้องนี้เหมือนกันเพื่อป้องกันความน่าสงสัยของลาวิเนียที่อาจจะรู้อะไรบางอย่างในตัวเขาแต่ก็กลับเป็นลาวิเนียที่รู้เองว่าคาลิบาลก็อยู่ในห้องนี้เช่นกันอย่างที่เรารู้ครับผู้ที่สูญเสียการมองเห็นส่วนใหญ่เมื่อพวกเขาสูญเสียการมองเห็นมันจะทำให้พวกเขามีจิตสัมผัสอื่นที่ดีกว่าพวกเราในบางอย่างมันก็ดังเช่นลาวิเนียแหละครับแม้ว่าเธอจะไม่มีความสัมผัสในการมองเห็นแต่เธอก็สามารถสัมผัสได้ว่าหากมีใครบางคนอยู่รอบๆเธอจะสามารถสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี่ก็อาจจะเป็น skill บางอย่างที่มีเฉพาะในคนที่สูญเสียการมองเห็นและแน่นอนครับนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีใครบางคนทำแบบนี้กับเธอหน้าที่สำคัญของเธอในร้านนี้ถือได้ว่าเธอเป็นยอดฝีมือของร้านนี้ได้เลยครับเนื่องจากเธอจะเป็นคนที่ปั้นตุ๊กตาให้เองเธอมองว่าการที่เธอไม่สามารถมองเห็นนั้นมันเป็นดั่งพรสวรรค์ของเธอที่สามารถทำให้เธอลงลึกทุกรายละเอียดและลงมือปั้นรูปปั้นได้เหมือนรูปต้นแบบอย่างไม่มีที่ติลาเวเนียเธอกล่าวว่าอุปสรรคหลักๆของเธอในการปั้นรูปคนที่เป็นตัวปัญหาที่สุดสำหรับเธอนั่นก็คือดวงตาดวงตานั้นเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ดังเช่นรูปปั้นที่เธอกำลังปั้นอยู่ที่มีลักษณะเป็นคนที่มีอายุแน่นอนว่าดวงตาของคนเราเมื่อแก่ลงแล้วก็จะเริ่มขุ่นขึ้นในจังหวะนั้นเธอได้หันไปหาคาลิบาลและถามถึงดวงตาของคาลิบาลว่าคาลิบาลนั้นมีดวงตาเป็นสีอะไรทางด้านคาลิบาลก็ยังคงเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้อื่นทุกคนแต่ต้องยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือวิกเตอร์ครับกลับมาที่ปัจจุบันก่อนครับลาวิเนียเธอพยายามเดาถึงสีตาของคาลิบาลอาจจะเป็นสีฟ้าสีน้ำตาลหรือสีดำแต่เธอกลับตอบไม่ถูกเลยสักอย่างสุดท้ายคาลิบาลก็ยอมรับตามตรงว่าดวงตาของเขานั้นเป็นสีเหลืองแม้ว่าดวงตาสีเหลืองนั้นมันมักจะไม่ค่อยเป็นดวงตาของมนุษย์สักเท่าไหร่ซึ่งถ้าหากพบก็พบน้อยมากแต่ทางด้านลาวิเนียเธอก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับและเดาออกมาว่ามันคงเป็นเหลืองขมิ้นสินะถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลืองเลมอนคงน่ากลัวแย่เลยลาวิเนียเธอจึงเริ่มเบี่ยงประเด็นและพูดถึงชายที่เขากำลังปั้นอยู่ซึ่งชายที่เขากำลังปั้นอยู่ก็คือชายคนหนึ่งที่ใจบุญมากเธอมักจะสุขใจทุกครั้งที่ได้ปั้นคนดีคนที่มีน้ำใจเพื่อเป็นดังตัวแทนในการขอบคุณคนคนนั้นคาลิบาลจึงถามต่อว่าเธอรู้สึกยังไงบ้างล่ะเวลาที่เธอต้องปั้นคนไม่ดีจุดๆนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าหุ่นสยองขวัญและหุ่นฆาตกรทั้งหมดที่อยู่ในร้านแห่งนี้ส่วนมากมักจะเป็นฝีมือของพ่อของเธอเธอรู้สึกไม่ดีที่จะต้องปั้นพวกมันขึ้นมาเหมือนกับการปั้นขึ้นมาให้มีชีวิตแต่ก็ทำให้พวกเขามีชีวิตขึ้นมาอย่างทรมานเมื่อลาวิเนียพูดอย่างนี้มันก็เข้าประเด็นของคาลิบาลทันทีครับเพราะเขาถูกสร้างขึ้นมาแบบนั้นเช่นกันคำพูดของลาวิเนียนั้นก็สามารถปลอบประโลมจิตใจเขาได้เพราะเธอเชื่อว่าทุกชีวิตที่เกิดมานั้นย่อมสดใสเสมอดังนั้นสิ่งต่อไปของพวกเขาก็คือการมีชีวิตอย่างมีความหวังอย่ายอมแพ้ในโชคชะตาสิ จุดๆนี้มันก็สามารถทำให้คาริบาลนั้นได้อมยิ้มไปเบาๆ ทางด้านอีธานก็เผอิญเดินผ่านหน้าร้านของครอบครัวพันนี่มันเป็นเพราะแผ่นป้ายที่อยู่หน้าร้านมันชวนทำให้อีธานนั้นหวนนึกถึงอดีตที่ไม่น่านึกถึงของเขาเพราะร้านหุ่นขี้ผึ้งพัดนี่กำลังจะจัดอีเวนต์ใหญ่ที่ร้านนั่นก็คือการเปิดชมที่เกิดเหตุการสังหารหมู่ที่โรงแรมมาริเนอร์แม้ว่าอีธานจะพยายามหันไปทางอื่นก็กลับได้พบกับร้านหนังสือพิมพ์อีกครั้งที่ได้เขียนหัวข้อข่าวใหญ่ๆว่าครอบครัวถูกสังหารหมู่อย่างลึกลับและทารกที่หายไปทุกคนพอจำได้ไหมครับว่าทุกเวลาที่อีธานแปลงร่างนั้นเขามักจะจำไม่ได้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นการฆาตกรรมบางทีบางอันก็อาจจะไม่ใช่ฝีมือเขาด้วยทีเดียวดังเช่นหัวข้อข่าวที่เขาได้เห็นมันก็ไม่ใช่ฝีมือของเขาแต่มันเป็นฝีมือของแม่มดครับแต่เขาก็เพิ่งระลึกเสมอว่านั่นอาจจะเป็นฝีมือของเขาก็ได้ซึ่งทำให้เขาต้องซื้อหนังสือพิมพ์มาหนึ่งฉบับเพื่อดูรายละเอียดว่าเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่าทว่าในจังหวะที่เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังแอบจ้องมาที่เขาและเธอก็ยังมีพวกอีก2คนซึ่งเป็นผู้หญิงเช่นกันเมื่อเราได้รู้ว่าเป็น3คนก็พอจะเดาได้ว่าพวกเธอคือแม่มดนั่นเองครับในตอนนี้พวกเขากำลังมีแผนอะไรบางอย่างและเธอก็กำลังส่งสัญญาณกับอีก2คนที่เหลือทันใดนั้นหญิงสาวคนหนึ่งก็ได้ใช้ปิ่นปักผมจิ้มไปที่บั้นท้ายของม้าที่อยู่ข้างๆมันจึงเป็นเหตุทำให้ม้าตัวนั้นเกิดคลั่งและวิ่งมุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสาวอีกคนที่ดูเหมือนเป็นหัวหน้าทีมเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะเข้าที่เข้าทางเธอตัดสินใจเดินไปข้างหน้าเพื่อตัดหน้าม้าตัวนั้นโดยทำท่าทีไม่รู้ไม่ชี้ว่าม้าตัวนั้นกำลังมุ่งมาที่เธอซึ่งในจังหวะเสียงเป็นเสียงตายนั้นกลับมีอีธานที่พุ่งเข้ามาช่วยเธอและนั่นจึงทำให้แผนของพวกเขาประสบความสำเร็จจนได้เธอจึงเริ่มเล่นละครฟอร์มยักษ์ให้กับอีธานทันที สารวัตรรัสได้กลับมาหาพยานหนึ่งเดียวของเขาที่เหลือรอดในเหตุการณ์การฆาตกรรมหมู่ที่โรงแรมมาริเนอร์เขาคนนี้ก็คือชาวอเมริกันอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรเพอร์หรือชายผมสั้นที่มาตามล่าอีธานครั้งนี้โรเพอร์ก็สามารถสื่อสารกับสารวัตรรัสได้แล้วซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่อีธานต้องซวยแน่ๆแต่ทว่าสิ่งที่โรเพอร์พูดกลับทำให้เราต้องแปลกใจครับเพราะเขาดันไม่ให้ความร่วมมือกับสารวัตรรัสเลยสักนิดและก็แค่ตอบส่งๆไปว่าเขาจำอะไรไม่ได้ในคืนนั้นแม้ว่ามือของเขาจะกำผ้าห่มไว้แน่นเพราะด้วยความแค้นของเขาที่มีต่ออีธานตัดมายังคุณหมอวิกเตอร์และวาเนซ่าที่นัดกันเอาไว้ซึ่งสาเหตุที่วิกเตอร์พาวาเนซ่ามาก็เป็นเพราะต้องการให้วาเนซ่าช่วยเขาเลือกเสื้อผ้าให้กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคุณหมอวิกเตอร์ก็อ้างไปว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นญาติของเขาที่มาจากบ้านนอกและเธอก็มีชื่อว่าลิลลี่เฟรงเกนสไตน์และแน่นอนครับผู้ชายที่ไม่เคยมีหญิงใดมาอยู่ข้างๆอย่างคุณหมอวิกเตอร์เฟรงเกนสไตน์ก็ต้องเกิดอาการประหม่าเมื่อต้องเข้าร้านผู้หญิงครับอย่างที่ผู้ชายอย่างเรามักจะเป็นกันซึ่งวาเนซ่าก็ช่วยคุณหมอวิกเตอร์ได้ดีเลยทีเดียวครับอีธานได้มานั่งช่วยกันกับหญิงสาวที่เขาช่วยไว้และการพูดคุยของทั้งคู่นั้นดูเหมือนจะถูกคอกันเลยทีเดียวเธอได้แนะนำตัวกับอีธานเธอมีชื่อว่าแฮกคาตี้แอฟโรไอตี้ลิวิงสตันคนอะไรชื่อยากยากซึ่งอีธานก็แซวเช่นกันครับคนอะไรชื่อว่าเฮคาตี้คนคนนี้ก็ไม่เหมือนกับผู้หญิงทั่วไปที่อีธานมักจะพบที่ลอนดอนครับเนื่องจากสำเนียงของเธอนั้นใกล้เคียงกับคนอเมริกันมากยิ่งไปกว่านั้นเธอยังบอกเองว่าเธอเกิดที่อเมริกาแต่เธอมาที่นี่เพื่อต้องการที่จะผจญภัยโดยที่จุดมุ่งหมายต่อไปของเธอมันก็คือสเปนนั่นเองครับซึ่งนานๆทีที่อีธานจะเจอคนอเมริกันด้วยกันก็ใช้โอกาสนี้ในการคุยเกี่ยวกับอเมริกาซะเลยจนในที่สุดอีธานก็สามารถจับไตได้ครับเพราะเธอดันไม่รู้จริงเกี่ยวกับเมืองซึ่งเธอพูดผิดที่ว่า Northwestern นั้นอยู่ที่รัฐอิลลินอยส์ไม่ใช่อยู่ที่อินเดียนาอีธานรู้ทันทีว่าการพบกันของพวกเขานั้นคงจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนอีธานได้กล่าวชื่นชมถึงเธอสำเนียงที่เธอพูดนั้นใกล้เคียงกับคนอเมริกาเลยทีเดียวแต่นั่นมันก็ยังไม่พอที่จะหลอกอีธานครับคนคนแรกที่อีธานสงสัยที่จะเป็นคนทำแบบนี้กับอีธานได้ นั่นก็คือพ่อของเขานั่นเองครับอีธานคิดว่าพ่อเป็นคนส่งตัวเธอมาอีธานจึงสั่งให้เธอเลิกยุ่งกับเขาซะหากพบหน้ากันอีกเขาจะใช้ปืนคู่นี้เล็งไปที่กระบาลของเธอซะไม่รู้ว่าอีธานและพ่อของเขานั้นไปทำอะไรกับอีธานมาทำไมเขาถึงแค้นพ่อขนาดนี้ฝั่งดอเรียนและแอนเจลิกความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงดำเนินไปได้สวยและนี่ก็เป็นเดทครั้งแรกของพวกเขาดอเรียนได้พาเธอมายังสนามกีฬาแห่งหนึ่งที่ที่นี่ก็เป็นสนามกีฬาสำหรับคนรวยซึ่งกีฬาของที่นี่ก็จะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เมื่อดูดีๆแล้วก็จะคล้ายกับปิงปองในปัจจุบันครับในเรื่องจะเรียกกีฬาชนิดนี้ว่ากอซิมาเทนนิสเมื่อทั้งคู่ได้เริ่มลองเล่นกันแล้วภาพตัดมายังพวกของมาดามกาลีให้กะทีเธอน้อมรับความผิดพลาดของตัวเองเธออ้างว่าอีธานได้กลิ่นเธอก่อนซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเหล่าของพวกมาดามกาลีและมาดามกาลีมักจะเรียกตัวของอีธานว่าลูปัสเดอีซึ่งตามตำนานโบราณก็กล่าวว่าลูปัสเดอีก็คือหมารับใช้ของพระเจ้าและพวกเขาก็เรียกชื่อนี้มาตั้งแต่ EP ก่อนๆแล้วครับแน่นอนว่าพวกแม่มดนั้นเป็นพวกที่อ่านทุกอย่างได้ขาดมากครับพวกเขารู้ว่าอีธานเป็นหมาป่าตั้งแต่แรกก่อนที่พวกเราจะรู้ซะอีกเธอกล่าวว่าถ้าแผนนี้ไม่ได้ผลดังนั้นเราจะต้องเผชิญหน้ากับเขาเขี้ยวต่อเขี้ยวเล็บต่อเล็บพวกเราจะลงมือกันในคืนนี้ดังนั้นเตรียมยาและคนอื่นๆให้พร้อมตัดกลับมาที่โต๊ะปิงปองอีกครั้งฝีมือในการตีปิงปองในครั้งนี้กลับเป็นงานถนัดของแองเจลิกมากกว่าดอเรียนแองเจลิกเธอสามารถเอาชนะดอเรียนไปถึง 18-0 คะแนนเลยทีเดียวครั้งนี้ก็พอให้รู้ว่าดอเรียนนั้นเป็นคนที่ไม่ถนัดในการเล่นกีฬาแน่นอนการที่แองเจลิกสามารถเอาชนะเขาได้มันกลับทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวของแองเจลิกเข้าไปอีกอย่างที่ดอเรียนเคยกล่าวว่าความลึกลับมันเป็นดั่งสิ่งยั่วยุให้แก่เขาและทั้งคู่ก็ได้จูบกันต่อหน้าผู้คนมากมายที่กำลังตีปิงปองกันอย่างสนุกสนานวิกเตอร์ได้ซื้อเสื้อผ้าจากการเลือกของวานเนซ่าเป็นที่เรียบร้อยมันจะเป็นยังไงถ้าชุดสวยๆพวกนั้นถูกสวมใส่โดยตัวของโบรนาครอฟหรือลิลี่เฟงเกนสไตน์ในฉากนี้ต้องขอชมเลยว่าเมื่อโบรนาครอฟหรือลิลี่ที่เรารู้จักเวลาที่เธอได้สวมชุดขาวพร้อมกับผมไหมที่เป็นผมทองมันทำให้เธอดูสวยและเหมาะกับเธอมากๆเลยครับถึงขนาดที่คุณหมอวิกเตอร์ผู้ที่ไม่เคยสนใจในตัวของผู้หญิงมาก่อนทำให้เขาได้หลุดปากชมไปว่าลิลี่เธอดูสวยมากเลยแต่ความสวยของผู้หญิงในยุคนี้ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดครับการที่ผู้หญิงในยุคนั้นจะดูสวยและผอมเพรียวมันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดดังเช่นสายรัดที่รัดตัวของพวกเขาเอาไว้เพื่อจะรักษาหุ่นร่างให้ดูผอมเพรียวแน่นอนว่าตัวของโบรนาที่เพิ่งฟื้นมาจากความตายคงจะยังไม่คุ้นเคยกับสายรัดที่รัดแน่นตัวของเขาและเธอก็อยากเอามันออกมาแต่วิกเตอร์ก็พยายามบอกเหตุผลกับเธอว่าการที่เราสวมสายรัดเอาไว้มันจะทำให้เราดูผอมเพรียวและดูสง่าสมกับเป็นผู้หญิงโบรนารู้ดีว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นประโยชน์ให้กับผู้ชายใช่ไหมล่ะเธอเริ่มสับสนและรู้ดีเลยว่าทุกๆอย่างเกิดมาสร้างมาก็เพื่อผู้ชายเท่านั้นทางด้านวิกเตอร์จึงไม่ขอค้านอะไรและจะไม่ว่าอะไรถ้าโบรนาจะถอดมันออกตัดมายังคนร้ายและเซอร์มอลคอมทั้งคู่ยังคงแกะรหัสและแปลภาษาจารึกเวอร์บิสดิอาโบลต่อไปแต่ละคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเองอย่างเช่นอีธานที่สามารถแปลภาษาลาตินได้และเซอร์มอลคอมสามารถแปลภาษาอาหรับิกพวกเขาทำงานกันอย่างกับทีมในฝันเลยทีเดียวไลรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นของเซอร์มัลคอมดูเหมือนกับเขาได้ผจญภัยครั้งใหม่อีกครั้งหลังจากที่ได้ห่างหายไปจากการผจญภัยที่แม่น้ำไนล์แต่เซอร์มัลคอมกลับไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะที่เขาในตอนนี้ได้ตกหลุมรักใครบางคนซะแล้วไม่แปลกที่จะทำให้เขารู้สึกฮึกเหิมและรู้สึกเหมือนเป็นหนุ่มอีกครั้งและลูกผู้ชายมาดแมนอย่างเซอร์มัลคอมก็ได้บอกชื่อหญิงที่เขาชอบตามตรงกับคุณไลว่าเธอคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนคนที่พวกเขาทั้งคู่เคยเจอกันอีกทั้งยังเป็นคนที่ไลรู้จักอีกด้วยเธอคนนั้นก็คือมาดามกาลีทันทีที่ไลได้ยินชื่อว่ามาดามกาลีสีหน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ไลพยายามยิ้มออกมาแต่ก็ยิ้มได้แห้งๆครับและบอกกับเซอร์มัลคอมว่าคุณควรจะระมัดระวังตัวเองไว้สักนิดแต่เซอร์มัลคอมกลับเข้าใจว่าให้เขาระมัดระวังในการจีบเพราะการจีบผู้หญิงนั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้สติอยู่ไม่น้อยดังเช่นที่คุณไลได้เคยจีบผู้หญิงคนหนึ่งแต่ก็ต้องคุยกันข้ามประเทศกว่าจะได้เธอมาคล้องอยู่ข้างกายซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ไลพยายามเบี่ยงประเด็นเพื่อไม่ให้เห็นว่าตัวเขานั้นกำลังมีพิรุธอยู่แต่สีหน้าของคุณไลหลังจากนั้นก็ยังคงอดเป็นห่วงเซอร์มัลคอมไม่ได้ทางฝั่งอีธานและวาเนซ่าอีธานได้เล่าถึงเรื่องตอนเช้าเขาได้ไปพบหญิงสาวบางคนที่ชื่อว่าเฮคาทีอีธานมั่นใจว่าหญิงสาวคนนั้นคงน่าจะเป็นคนที่พ่อของเขาส่งมาแต่ไม่ใช่กับวาเนซ่าครับเมื่อเธอได้ยินชื่อว่าเฮคาทีเธอรู้ทันทีว่าเธอคนนั้นเป็นแม่มดเพราะชื่อเฮคาทีนั้นเป็นชื่อของเทพเทพหนึ่งซึ่งเป็นเทพแห่งดวงจันทร์เธอเป็นเทพแห่งราตรีและยังเป็นผู้ใช้เวทมนต์อีธานผู้ที่ไม่เชื่อกลับตอบกลับวาเนซ่าว่าแต่เธอดูไม่เหมือนแม่มดเลยนะวาเนซ่าจึงเริ่มอธิบายให้กับอีธานว่าพวกแม่มดนั้นสามารถแปลงร่างได้หลากหลายเหมือนกิ้งก่าบนใบไม้สภาพธรรมชาติของพวกเธอสามารถจดจำได้ง่ายที่สุดหรือให้ผมสรุปก็คือร่างที่แท้จริงของพวกเธอนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถจำได้ง่ายมากที่สุดครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะถ้าใครจำไม่ได้ก็คงน่าจะแย่แล้วล่ะครับร่างล่อนจ้อนแบบนั้นหลังจากนั้นอีธานจึงขอตัวไปเก็บจานก่อนเดี๋ยวเขาจะกลับมาใหม่แต่ในระหว่างที่อีธานกำลังเดินเก็บจานอีธานสามารถสัมผัสอะไรบางอย่างที่ห้องโถงหน้าบันไดแต่เมื่อมองไปรอบๆกลับไม่มีอะไรเลยที่ผิดปกติครับและแล้วสิ่งที่วาเนซ่าพูดไปเมื่อกี้นี่เองมันก็ได้มาปรากฏต่อหน้าพวกเราเหล่าแม่มดได้เข้ามาแฝงตัวในบ้านหลังนี้แล้วพวกมันกำลังเปลี่ยนสีและแฝงตัวคล้ายกับกิ้งก่าอย่างที่วาเนซ่าพูดเอาไว้และตอนนี้คนในบ้านก็ยังไม่มีใครรู้ว่าพวกมันได้เข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีธานได้เข้ามาหาเซมบีในครัวเพื่อที่จะล้างจานและบรรเทาภาระหน้าที่ของเซมบีนเนื่องจากที่อีธานได้มาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วเขาก็จำเป็นที่จะต้องตอบแทนที่นี่บ้างแต่แซมบีนเขากลับไม่เห็นด้วยถึงแม้อีธานจะมาอยู่ที่นี่ฟรีๆแต่ยังไงเขาก็ยังเป็นแขกแซมบีนยังคงไม่ยอมเป็นอย่างยิ่งที่จะให้อีธานมาล้างจานแทนเขาแต่อย่างน้อยครั้งนี้อีธานก็ช่วยเช็ดจานให้กับแซมบีนในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าอีธานนั้นได้มองในตัวของแซมบีนเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าคนใช้มันได้สะท้อนถึงมิติของตัวละครอีธานว่าเป็นชาวอเมริกันที่รักในอิสรภาพและความเท่าเทียมครับทางฝั่งไลและเซอร์มอลคอมเหมือนตอนนี้พวกเขาจะคืบหน้าไปมากแล้วเรื่องราวที่ถูกจารึกเอาไว้แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องราวของพวกปีศาจหรือซาตานต้องการที่จะสื่ออะไรบางอย่างซึ่งที่พวกเขาแปลได้ในตอนนี้ก็เนื้อหาจะประมาณนี้ครับในศึกใหญ่แย่งชิงบัลลังก์เราถูกปราบเรียบพระเจ้าก้มลงมองเทวทูตที่พ่ายแพ้ของพระองค์พบว่าพวกเราเป็นเทวทูตชั่วร้ายจึงทรงขับไล่เราไปทรงยกเราโดยหลังติดปีกของเราและยกเราขึ้นเหนือเศียรแต่นั่นมาเซอร์มอลคอมได้เพิ่มเติมให้กับวาเนซ่าว่ามันก็คือการไล่ลงนรกเซอร์มอลคอมพยายามถามวาเนซ่าว่าเธอคุ้นๆกับเรื่องนี้ไหมล่ะซึ่งวาเนซ่าก็ตอบไปตามตรงว่าเธอคุ้นเธอเคยฟังเรื่องราวนี้จากเพื่อนที่เป็นหมอตำแยหรือแม่มดที่ชื่อโจนส์นั่นแหละครับที่เธอเคยบอกไว้ใน EP ก่อนว่าเมื่อครั้งลูซิเฟอร์พ่ายเขาไม่ได้พ่ายโดยลำพังและครั้งนี้ก็คงเดาไม่ยากแล้วล่ะครับเพราะในเรื่องที่จารึกเอาไว้นั้นมันก็คงเป็นเรื่องของลูซิเฟอร์ที่ต้องการเล่าเรื่องอดีตของเขาให้ฟังซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันก็เหมือนเป็นกับท้าทายพระเจ้าโดยที่พูดผ่านบาทหลวงคนนั้นเซอร์มัลคอมยังสามารถตีความได้อีกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันยังไม่สิ้นสุดเพราะมันยังคงดำเนินมาถึงตอนนี้มันเหมือนกับเป็นการเล่าไปถึงอนาคตหรือการทำนายอนาคตวาเนซ่าจึงถามเซอร์มัลคอมอย่างแข็งกร้าวว่าอนาคตใคร แน่นอนว่าคนอย่างเซอร์มอลคอมก็ต้องตอบไปตามตรงครับผมว่าส่วนใหญ่ก็ของคุณทางด้านวาเนซ่าเธอกลับรับไม่ได้เธอรู้ดีว่าถ้าหากเป็นเธอชีวิตของเธอในตอนสุดท้ายก็น่าจะจบไม่ดีอย่างคนอื่นๆในอดีตวาเนซ่าเธอเสียใจที่เธอยังคงรับกับความจริงไม่ได้และขอตัวไปข้างบนเพื่อที่ว่าจะได้พักผ่อนและนำเรื่องนี้เก็บไปคิดคนเดียวเมื่อวาเนซ่าได้ออกไปจากห้องภาพได้ฉายไปยังผนังด้านหนึ่งแม่มดอีกตัวก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านอีธานและเซมบีนเหมือนกับว่าอีธานที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็จะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆเขารับจ็อบทำทุกอย่างในบ้านไม่ว่าจะเป็นการออกล่าการล้างจานหรือแม้กระทั่งการเตรียมชารู้สึกว่าเขาน่าจะชอบทำงานอยู่กับแซมบีนอีกด้วยทางด้านวาเนซ่าเธอได้เริ่มรู้สึกแปลกๆหลังจากที่เธอได้มองผ่านกระจกที่สะท้อนไปยังผนังด้านหลังในจังหวะนั้นเธอก็เริ่มมั่นใจว่าข้างหลังของเธอนั้นคงต้องมีอะไรแน่ๆซึ่งแน่นอนครับตัวที่อยู่ในห้องของวาเนซ่าก็คือแม่มดตัวที่ 3 และมันก็แฝงตัวอยู่ในผนังอย่างแนบเนียนเช่นเดียวกันกับทางฝั่งอีธานเขายังคงมองผนังที่อยู่ในห้องโถงบันไดจนในที่สุดก็เป็นพวกมันที่เปิดก่อนอีธานโดนอัดก๊อปปี้ไปที่ผนังอย่างเต็มๆทางฝั่งไลและเซอร์มอลคอมก็โดนเช่นกันครับในตอนแรกมันมุ่งจะเข้ามาทำร้ายไลแต่ก็ได้เซอร์มอลคอมที่เข้ามารับเอาไว้การต่อสู้ในครั้งนี้ดูเหมือนพวกของเซอร์มอลคอมนั้นจะเสียเปรียบไปมากเพราะมันเป็นการจู่โจมโดยที่ตัวของพวกเขายังไม่ทันตั้งตัวส่วนทางฝั่งของวาเนซ่าพวกมันได้ใช้โอกาสนี้ในการจิกผมของวาเนซ่าจนพวกมันได้ผมของวาเนซ่าไปหนึ่งพวงในท้ายที่สุดเหตุการณ์ก็บีบบังคับให้วาเนซ่าใช้ภาษาลึกลับอีกครั้งหรือภาษาเวอร์บิสดิอาโบลนั่นแหละครับและทุกๆ ครั้งที่พวกมันได้ยินภาษานี้ก็เป็นอันที่ทำให้พวกมันต้องวิ่งหนีไปครับจะว่าเป็นการล้มเหลวของพวกมันก็ไม่ได้ครับเพราะพวกแม่มดพวกนี้ได้เส้นผมของวาเนซ่าไปแล้วและพวกมันก็ตัดสินใจถอยออกไปในตอนสุดท้ายก็มีแม่มดตัวหนึ่งเข้ามาพูดกับอีธานว่าไม่มีรองเท้าน่าเกลียดแล้วนะคุณแชนสเลอร์ซึ่งมันก็คือการสนทนาระหว่างอีธานและเฮคาทีนี่ก็ทำให้อีธานมั่นใจว่าหญิงที่มีชื่อว่าเฮคาทีที่พวกเขาพบกันโดยบังเอิญก่อนหน้านี้ไม่ใช่คนที่พ่อของเขาส่งมาแต่อย่างใดแต่มันคือแม่มดอย่างที่วาเนซ่าพูดก็จะไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Penny Dreadful ใน EP ที่ 4 ซีซั่นที่ 2 เพื่อนๆคิดยังไงกับ EP นี้กันบ้างครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ Vester Studio สวัสดีครับ